ดีขึ้นรายวันสำหรับข้าวต้มครับ ทีมสัตวแพทย์รายงานข่าวดีเป็นระยะเลย ข้าวต้มเนี่ยกินนมและน้ำข้าวต้มได้มากขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงปริมาณที่สัตวแพทย์วางไว้นะครับ พฤติกรรมโดยรวมของข้าวต้มตอนนี้เนี่ยข้าวต้มเริ่มร่าเริงแข็งแรงขึ้น และก็สนใจสิ่งรอบตัวมากขึ้นครับ ปัสสาวะและอุจจาระของน้องเนี่ยยังเหลวเล็กน้อยครับ ไม่พบภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเลยนะครับสำหรับแนวทางในการรักษาข้าวต้มยังคงดูแลเหมือนทุกวันครับ ตามอาการที่ตรวจพบในแต่ละวัน ข้าวต้มยังต้องประเมินอาการแบบวันต่อวัน โดยมีทีมสัตวแพทย์ สัตวบาล และเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ น้องเก่งมากนะครับทุกคน เป็นนักสู้มากๆ ขอขอบคุณทีมงานหมอและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลมากๆนะครับ ข้าวต้ม หนูสู้ๆนะเรื่องเล่าของคนเฝ้าป่า นี่คือเรื่องราวของเจ้าหน้าที่หน่วยโป่งก้านเหลืองร่วมกับหน่วยหลวงจังหวัดได้ออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ปราบปรามพร้อมดักซุ่มบริเวณโป่งก้านเหลือง สิ้นสุดป่าเขาคลองสี่ หมู่ที่ห้า ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นเวลาหนึ่งคืนสองวัน ภารกิจครั้งนี้เจอเรื่องชวนปวดหัวมากมายหลากหลายเรื่องครับ เหตุมันเกิดขึ้นเพราะว่าเจอบ่วงนรกเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าการเดินลาดตระเวนครั้งนี้เนี่ยเจอบ่วงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เส้นครับ จากบ่วงเส้นแรกเดินไปตามเส้นทาง เจอเส้นที่สอง เจอเส้นที่สาม กว่าจะถึงเส้นที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พวกเขาเจออะไรบ้าง เขาเจอช้างป่าสองโขลงครับ งาแหลมเปียบพยายามวิ่งไล่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ถึงกับต้องปีนต้นไม้หนีเหตุเพราะว่าหวงป่า ดูเขาทำสิครับ ทีตอนพรานมาทำบ่วงดักบ่วงทำไมเขาไม่ไล่ มาไล่เจ้าหน้าที่ทำไมล่ะครับคุณพี่ เฮ้อ
โอเคโอเค กูก็จริงๆมั้งอย่างเงี้ยเลย
หลังจากนั้นก็เดินต่อไปเจอซากหมูป่าที่ตายแล้วจำนวนหนึ่งตัว และเจอหมูป่าที่เพิ่งติดบ่วงอีกหนึ่งตัว เจ้าหน้าที่ดำเนินการช่วยเหลือและปลดปล่อยไปแล้ว
หายแล้ว แต่ไกลเหลือเกิน
เลย <laughs> เลย ติดอยู่นิดนึง
ทุกคนเนี่ยพยายามจะช่วยหมูป่านะครับ พลังหมูป่านี่ก็เยอะมาก ดุสุดๆ ไม่ค่อยเป็นมิตร คนช่วยกลัวหมู หมูเขาก็กลัวคน เอาเข้าไปสิครับ ทุลักทุเลสุดๆ
ไป
ปีนต้นไม้หลบภัยยื่นมือตัดบ่วงติดขาหมูจนสำเร็จ
ไปกันดีกว่า
กว่าจะสำเร็จนี่แหละครับทุกคน ลุ้น
ระวังนะ ระวังนะเว้ย
พี่ๆเขาก็คงอยากบอกครับว่ามาดีนะ มาช่วย แต่ก็คงพูดกันไม่เข้าใจทั้งหมูทั้งช้าง ภารกิจจบลงด้วยรอยยิ้มครับ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเก็บบ่วงได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เส้น
แป้นไม้
ช่วยให้พวกเขารอดตายได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัว
ไม้ขัดเนี่ย
ก็ขอบคุณภารกิจการเดินลาดตระเวนหน่วยโป่งก้านเหลืองร่วมกับหน่วยหลมจังหวัด
นอกใน เออขุดไม้เลย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับ
แล้วก็ใส่ใหม่แล้ววิธีใส่ ยกก่อนยกเอาไม้แป้นออกก่อนเอาไม้แป้นออกก่อน
ในผืนป่าที่ควรเป็นบ้านอันปลอดภัยของสัตว์ป่า กลับมีบ่วงนรกซ่อนอยู่เงียบๆ รอทำร้ายชีวิตที่ไม่รู้เรื่อง บ่วงเส้นเล็กเพียงเส้นเดียวสามารถทำให้สัตว์ป่าบาดเจ็บสาหัสสูญเสียขา
โอ้ขาดเลยเลย
หรือเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในป่า หลายตัวพยายามดิ้นหนีแต่ยิ่งดิ้นบ่วงก็ยิ่งรัดลึกลงไป จนสร้างแผลที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรก ความสูญเสียไม่ได้หยุดแค่ชีวิตสัตว์ป่าหนึ่งตัว แต่กระทบทั้งระบบนิเวศ เพราะสัตว์ป่าคือฟันเฟืองสำคัญของผืนป่า เมื่อสัตว์ป่าหายไป ป่าก็เริ่มเสียสมดุลไปตามลำดับ ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องเดินป่าถอนบ่วงช่วยสัตว์บาดเจ็บ และทำงานแข่งกับเวลาเพื่อรักษาชีวิตที่เหลืออยู่ แต่ตราบใดที่ยังมีคนวางบ่วง ความเจ็บปวดก็ยังไม่สิ้นสุด การหยุดบ่วงเริ่มจากเราได้ง่ายๆ ไม่วางบ่วง ไม่ซื้อสัตว์ป่า ไม่สนับสนุนการล่า เพราะทุกบ่วงที่ไม่ถูกวาง คืออีกหนึ่งชีวิตที่ได้เดินต่ออย่างอิสระในผืนป่าของเรา
กดมาเลย
ยุติบ่วงตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้สัตว์ป่ามีวันพรุ่งนี้ต่อไป
เต็มมือแล้วเนี่ย หลักร้อยอีกแล้วมั้ง
ปิดท้ายคลิปด้วยการซนแบบน่ารักของช้างป่าตามวิถีของเขาครับ ช้างป่ากับน้ำก็คือของคู่กัน ช้างขาดน้ำไม่ได้ต้องพึ่งพาน้ำตลอดในการดำรงชีวิต เพราะช้างเกิดมาธรรมชาติไม่ให้ต่อมเหงื่อมากับเขาด้วย จึงเกิดความร้อนที่สะสมอยู่ในร่างกาย ไม่ได้ถ่ายออกมาเป็นเหงื่อ พอช้างเจอน้ำเราจึงมักเห็นความสุขแบบนี้เสมอ ช้างที่ว่าเครียดสามารถคลายความเครียดด้วยน้ำได้ทันทีครับ ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ